สวัสดีครับฟุก alwaysfluke นะครับผมตอนนี้นะครับอยู่ที่ตรีนะครับเซ็นทรัลชิดลมนะครับ ก็ ต้องบอกว่าแต่ละห้างนะครับ มีที่พึ่งแต่ละเคาน์เตอร์ไม่เหมือนกันนะครับถ้าที่ชิดลมต้องตรีนะครับ เพราะว่าน้องใจดีนะครับ <laughs> เสร็จแล้วครับวันนี้มางานนะครับ แต่ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะครับ อันนี้หน้าแย่มากนะครับ ก็ ต้องแต่งหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ จริงๆก็คือคิ้วนะครับ แต่ปรากฏว่านะครับตรีมีคิ้วให้เลือกเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยว อันนี้นะครับ อันนี้แบบฝุ่นใช่ไหมครับ อันนี้แบบดินสอนะครับ แล้วก็ยังมี แต่ละถ้าหยิบผิด อันนี้มีมัสคาร่าอีกนะครับ ก็สรุปเดี๋ยวลองใช้3อันเลยนะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้นะครับ แบบเร็วๆนะครับ นี่มีรอยสิวนะครับ ก็เป็นคอนซีลเลอร์นะครับ คือช่วงนี้ เรียกว่าแทบไม่ได้ ต้องบอกอะไรอ่ะแทบไม่ได้แต่งหน้าเลยนะครับ ก็ปล่อยๆไปนะครับเพียงแต่ว่า นิดนึงนะครับ มางานก็ จะปล่อยไปเลยก็กระไรอยู่นะครับ ขออนุญาตมองไปด้วยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะก็ ดูโอเคขึ้นนะครับ อันนี้ใช้เบอร์ผมใช้เบอร์3เลยนะ อันนี้ใต้ตานิดนึงนะครับ ให้มันดู สว่างขึ้นหน่อยแต่ คือเบอร์3มันไม่สว่างหรอกนะครับ แต่ให้มันเนียนขึ้นนิดนึงนะครับ โอเค นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เน้นบางมากนะ เน้นบางๆ ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แป้งฝุ่นนะครับ แป้งฝุ่น translucent นะครับ ต้องบอกว่าอันนี้กำลังจะเป็นอดีตแล้วนะครับ ใช่ไหมถูกต้องเนาะกำลังจะมีรุ่นใหม่นะครับ แต่นี้วันนี้ยังมีรุ่นเดิมนะครับ ก็ใช้เป็นเบอร์2นะครับ อันนี้ไม่เงานะครับ เพราะว่า หน้าไม่ได้ทำอะไรนะครับ ถ้าเงาอีกนะครับ จะแย่นะครับ ไม่เอาเบอร์แบบที่มันมีแบบวิงวิงนะครับ แปรงอันนี้ก็ของตรีนะครับ ก็อย่างที่รู้นะครับ แป้งฝุ่นทรีนะครับ แบบว่า ช่วยคุมมันด้วยระดับหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะแบบว่าเนี่ยให้ความเป็นธรรมชาตินะครับ ก็สังเกตนะครับ เนียนขึ้นแล้วนะครับ ส่วนที่เงาเงาตรงนี้เป็นเหม่งนะครับ ก็อันนี้ช่วยไม่ได้นะครับ ไฟมันลงนะครับ หน้ามันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แต่จริงๆนะครับ เวลาลงพวกแป้งนะครับ จะลงมากไปนะครับ ให้มันแบบมีความเป็นผิวหน่อยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นะครับมาถึงคิ้วนะครับ ซึ่งขาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าผู้ชายนะครับ ถ้าไม่มีคิ้วเนี่ย มันจะ ดูแปลกๆนะครับ หน้าไม่ค่อยคมเท่าไหร่ โอเค คือส่วนตัวผมอะค่อนข้างมีโครงคิ้วอยู่แล้วนะครับ ก็ ใช้ฝุ่นลงนะครับ ได้นะครับ ฝุ่นก็คือทำให้มันเกิดความฟุ้งนะครับ แล้วก็ในตัวส่วนของดินสอนะครับ ดินสอก็จะ เน้นนะครับ ในส่วนที่เราอยากให้มัน เข้มขึ้นนะครับ ก็ผมก็เขียนตรงๆนะครับ ธรรมดา สังเกตท่านะครับ เหมือนที่สอนนะครับ ก็ผมจะเขียนกลับไปกลับมานะครับผม เพื่อให้เส้นเนี่ยไม่แข็งเกินไป โอเค นะครับ เห็นไหมคิ้วมานะครับ ปัดนะครับ หน่อยนึงนะครับ ให้มันเนียนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อันนี้ จริงๆเป็น option ที่อาจจะสวยไปหน่อยนะ ผมว่าถ้าสำหรับผู้ชาย แต่ก็นะครับ ปัด ให้คิ้วเข้ารูปหน่อยนึง นะครับ ก็ผมเลือกปัดแต่ตรงหัวนะ เพราะผมไม่อยากให้ตรงปลายมันดูอ่อนไปนักนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ไม่เป็นการรบกวนน้องที่เคาน์เตอร์มากไปนักนะครับ เนื่องจาก เราก็ขอของเข้ามานะครับ แล้วก็ นั่งแต่งไว้นะครับ น้องก็ขายของไว้ได้นะครับ ปกติ นี่นะครับ เรียบร้อย จริงๆ ถ้ามีเวลาแต่งได้เป็นชั่วโมงนะครับ จริงๆแบบ shading ก็ได้อะไรอีกเยอะแยะนะครับ อันนี้เอาเร็วๆนะครับ สบายๆนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณ THREE นะครับ ที่เซ็นทรัลชิดลมด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ